ได้บ่ สวัสดีค่ะ วันนี้ มื้อนี้มาเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเฮ็ดงาน มาเปิดคลิปก่อน เปิดช่อง BKM ออนทัวร์ก่อนเนาะ มา มื้อนี้ก็ออกมาแต่ตี 5 ครึ่ง มาฮอดหน้างานนี่เพิ่งมาฮอดพี่น้อง มาเบิ่งหน้างานเด้อ มาสาย 3 ค่ะ มาสาย 3 นี่ล่ะชุดเฮ็ดงาน บ่ได้งามปานใด ชุดเฮ็ดงาน นี่ล่ะงานที่ได้เฮ็ด พี่น้องเอ้ย ได้มาผูกเหล็ก เทดิน เพิ่งมาฮอดนั่งจนปวดดาก รอเบิ่งเจ้าของงานเพิ่นสิมา ว่าสิเป็นแนวใด หน้างานกะส่ำนี้ล่ะค่ะ เป็นงานหมู่บ้าน นี่สิได้มัดเหล็ก ขูกปูน พี่น้อง ตามภาษาพื้นบ้าน ชุดเฮ็ดงาน เบิ่งพี่น้อง ชุดเฮ็ดงาน <laughs> ทำมาหากิน มื้อนี้ได้เฮ็ดงาน แต่มื้ออื่นถ้าเบิ่งอีกทีหนึ่ง ก็เลยมาลงคลิปก่อน มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าหน้างานเป็นแนวใด เฮ็ดงานจั่งใด นั่งมาตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง พี่น้องเอ้ย เจ็บฮอดดาก เพื่อสิฮอดหน้างาน เพิ่งมาฮอด มาฮอดก็สิมานั่งกินข้าวบัดนี้ ไปกินข้าว ไปเบิ่งอาหารกินข้าว ในอาหารพื้นบ้านเฮา นี่ มีหยังแน่นอนน่ะ ทอดปลา ตำแจ่ว
นึ่งผักว่ะ
นึ่งผัก
มาเด้อ
ปลาตกเมื่อวานนี้
ปลาก็หามาแต่หมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ปลา นั่นนี่ มาเฮ็ดนำครอบครัวกันพ่อแม่ มาสี่คนพี่น้อง หา มื้อนี้ได้งานเฮ็ด จักสิเป็นแนวใดดอก งานมื้อแรก นี่กับข้าวเป็นตาแซ่บบ่
เวลาลวกเด้อ